สวัสดีครับท่านผู้ฟัง หมอเฟิสท์บอกต่อ #กินดีชีวิตเปลี่ยนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมหมอเฟิสท์สัตวแพทย์ที่หลงใหลในการดูแลสุขภาพและโภชนาการครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่หลายคนเข้าใจผิดกันเยอะมากครับ นั่นก็คือเรื่องของ IF หรือ Intermittent Fasting หลายคนคงเคยได้ยินหรือแม้กระทั่งลองทำกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าทำ IF แล้วน้ำหนักลดฮวบเลยหมอ หรือบางคนก็อาจจะบ่นว่าทำ IF แล้วทำไมน้ำหนักไม่ลงเลย เหนื่อยก็เหนื่อย ประเด็นที่ผมจะเน้นย้ำในวันนี้คือ การทำ IF ไม่ใช่การลดน้ำหนักโดยตรงครับ ฟังดูงงๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาไขความกระจ่างกันว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้น และ IF จริงๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า IF หรือ Intermittent Fasting คืออะไร หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือสูตรอาหารที่บอกว่าต้องกินอะไร ไม่ควรกินอะไร แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยนะครับ IF เนี่ยย่อมาจาก Intermittent Fasting มันคือรูปแบบการกินหรือกรอบเวลาการกิน Eating Pattern หรือ Timing ครับ เราเลือกที่จะจำกัดช่วงเวลาที่เรากินอาหาร เช่น กิน 8 ชั่วโมง อด 16 ชั่วโมง หรือกิน 12 ชั่วโมง อด 12 ชั่วโมง เป็นต้น มันเป็นแค่การกำหนดว่าเราจะกินอาหารในช่วงเวลาไหนของวันเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าเราควรกินข้าวอะไร กินโปรตีนแบบไหน หรือต้องงดอะไรเป็นพิเศษ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราเลือกเวลาที่เราจะไปอ่านหนังสือครับ เราเลือกได้ว่าจะอ่านตอนเช้า ตอนกลางวัน หรือตอนกลางคืน แต่เราไม่ได้เลือกเนื้อหาของหนังสือว่าเราจะอ่านวิชาอะไร หรืออ่านหนังสือแบบไหน นั่นแหละครับ คือความแตกต่างที่สำคัญ ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ที่ทำ IF ถึงน้ำหนักลดละหมอ คำตอบคือ การลดน้ำหนักที่เกิดขึ้นจากการทำ IF เกิดขึ้นโดยอ้อมครับ ผ่านกลไกหลักๆ 2 ข้อนี้ครับ กลไกแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือ แคลอรี่ลดลงเองโดยไม่ตั้งใจ เมื่อเรามีช่วงเวลาที่เรากินอาหารที่สั้นลง เช่น จากที่เคยกินได้ตลอด 12-14 ชั่วโมง เหลือแค่ 8 ชั่วโมง โอกาสที่เราจะกินเกินความต้องการของร่างกาย หรือกินจุบจิบระหว่างมื้อ ก็ลดลงโดยธรรมชาติครับ หลายคนผอมลงเพราะจริง ๆ แล้วเผลอกินน้อยลงนั่นเอง ไม่ใช่เพราะตัว IF มีพลังวิเศษที่เผาผลาญไขมันออกไปเองครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าปกติเรากินอาหาร 3 มื้อหลัก และมีขนมจุบจิบระหว่างมื้อ แต่พอเรามาทำ IF แบบ 16:8 เราอาจจะกินได้แค่ 2 มื้อหลัก และแทบไม่มีเวลาเหลือให้กินขนมจุบจิบแล้ว แคลอรี่รวมต่อวันมันก็จะลดโดยปริยายครับ แต่สิ่งที่ผมต้องเน้นย้ำตรงนี้คือ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะกินอะไรก็ได้ในช่วง eating window นะครับ ถ้าคุณคิดว่าฉันอดมาตั้ง 16 ชั่วโมงแล้ว กินบุฟเฟ่ต์กินของทอด กินขนมหวานหนักๆ ในช่วง 8 ชั่วโมงที่เหลือ แบบนั้นต่อให้ทำ IF น้ำหนักก็ไม่ลด แถมอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำครับ เพราะสุดท้ายแล้วแคลอรี่รวมที่ได้รับต่อวันยังคงเป็นหัวใจหลักของการลดน้ำหนักอยู่ดีครับ กลไกที่ 2 คือกลไกเชิงฮอร์โมน ในช่วงที่เราอดอาหาร ระดับอินซูลินในร่างกายจะลดต่ำลง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะเมื่ออินซูลินต่ำลง ร่างกายจะสามารถดึงไขมันที่สะสมไว้มาใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้น และบางงานวิจัยก็พบว่าการทำ IF อาจช่วยกระตุ้น growth hormone ได้เล็กน้อยด้วย ซึ่ง growth hormone ก็มีบทบาทในการช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ และดึงไขมันมาใช้ แต่กลไกเชิงฮอร์โมนเหล่านี้จะทำงานได้ดีและส่งผลต่อการลดน้ำหนักอย่างมีนัยสำคัญ ก็ต่อเมื่อแคลอรี่รวมต่อวันยังคงติดลบนะครับ คือกินให้น้อยกว่าที่ร่างกายใช้พลังงาน ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมบางคนทำ IF แล้วยังอ้วนหรือน้ำหนักไม่ลง และความเข้าใจผิดที่สำคัญอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการทำ IF คือ IF ต้องกินน้อยมากๆเท่านั้น ซึ่งไม่จริงเลยครับ อย่างที่บอก IF คือเรื่องของเวลาไม่ใช่ปริมาณ แต่การจำกัดเวลากินนั้นมักจะทำให้แคลอรี่รวมต่อวันลดลงไปเอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปอดอาหารอย่างทรมานเลยครับ แต่ถ้าใครทำ IF แล้วยังไม่เห็นผล หรือรู้สึกไม่ดี นั่นอาจจะเป็นเพราะกินชดเชยเกินไปในช่วง eating window คิดว่าอดแล้วจะกินอะไรก็ได้ พอถึงช่วงกินก็จัดเต็ม กินหนัก กินเยอะ เลือกแต่อาหารที่ไม่มีคุณภาพ เช่น ของทอด ของมัน น้ำหวาน ขนมหวาน ซึ่งทำให้แคลอรี่รวมต่อวัน พุ่งเกินความต้องการของร่างกายไปไกลลิบเลยครับ แบบนี้ต่อให้ทำ IF มา 10 ปีก็ไม่ผอมลงครับ เลือก IF ไม่เหมาะสมกับตัวเองหรือไลฟ์สไตล์ บางคนฝืนทำ IF ในรูปแบบที่หักโหมเกินไป เช่น อดนานเกินไป จนรู้สึกเครียด หงุดหงิด อ่อนเพลีย นอนไม่หลับ ซึ่งความเครียดนี้แหละครับ จะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเจ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลนี่แหละครับ ที่ชอบทำให้ร่างกายเราสะสมไขมัน โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องหรือพุงของเราครับ สัญญาณที่บอกว่า IF ไม่เหมาะกับคุณ หรือกำลังทำผิดวิธี สังเกตตัวเองดีๆนะครับ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้อาจหมายความว่าคุณกำลังทำ IF ไม่ถูกต้อง หรือมันอาจจะไม่เหมาะกับร่างกายของคุณในตอนนี้ อ่อนเพลียอย่างรุนแรง ไม่มีแรง วิงเวียน อาจเป็นสัญญาณของการขาดพลังงาน หรือน้ำตาลในเลือดต่ำ นอนไม่หลับ นอนหลับไม่สนิท ความเครียดจากการอด หรือระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงอาจส่งผลกระทบ หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน มักเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดที่ไม่คงที่หรือความเครียด ปวดหัวบ่อย อาจเป็นสัญญาณของการขาดน้ำหรือความไม่สมดุลของเกลือแร่ ประจำเดือนมาผิดปกติในผู้หญิง สัญญาณสำคัญที่บอกว่าร่างกายกำลังได้รับพลังงาน หรือสารอาหารไม่เพียงพออย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบฮอร์โมนเพศได้ครับ ผมร่วงเป็นอีกสัญญาณของการขาดสารอาหารเรื้อรัง รู้สึกหมกมุ่นกับการกินมากเกินไป eating obsession คิดถึงแต่อาหารตลอดเวลา หรือรู้สึกผิดทุกครั้งที่กิน นี่เป็นสัญญาณทางจิตใจที่สำคัญมากครับ อาการเหล่านี้มักมีสาเหตุสำคัญจากการที่ร่างกายขาดสารอาหารทั้ง macronutrients โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และ micronutrients วิตามินและแร่ธาตุ รวมถึง phytonutrients ที่มาจากการกินไม่พอ หรือไม่หลากหลายในช่วง eating window ครับ ร่างกายจึงทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และส่งสัญญาณเตือนออกมา และยังมีกลุ่มคนที่ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือไม่ควรทำ IF เลยนะครับ หากอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ หญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตร เพราะความต้องการพลังงานและสารอาหารทั้ง macro และ micronutrients สูงมากเพื่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของทารก การจำกัดเวลากินอาจทำให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ผู้ป่วยเบาหวานที่ใช้ยาอินซูลิน หรือยาลดระดับน้ำตาลในเลือด มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ hypoglycemia ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการกิน eating disorders ในอดีตหรือปัจจุบัน เช่น anorexia nervosa หรือ bulimia nervosa การทำ IF อาจกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมการอดอาหาร หรือหมกมุ่นกับการควบคุมอาหารมากเกินไป ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตและกายอย่างรุนแรง ผู้ป่วยโรคประจำตัวอื่น ๆ ที่ซับซ้อน เช่น โรคตับ โรคไต หรือผู้ที่ต้องทานยาบางชนิดเป็นประจำ การทำ IF อาจมีผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะ หรือยาที่ใช้ เด็กและวัยรุ่น เพราะยังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตที่สำคัญของร่างกายและสมอง การจำกัดเวลากินหรือปริมาณอาหารอาจส่งผลเสียต่อพัฒนาการได้ ทีนี้เรามาดูประเภทของ IF ที่หลากหลายกันบ้างครับ เพื่อให้เห็นภาพว่า IF ไม่ได้มีแค่ 16 ต่อ 8 เท่านั้น แต่ก็ต้องระวังประเด็นเรื่องสารอาหารด้วย 14 ต่อ 10 หรือ 12 ต่อ 12 คือการอด 14 หรือ 12 ชั่วโมง กิน 10 หรือ 12 ชั่วโมง รูปแบบนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นและทำได้ง่าย เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น หรือผู้หญิงที่อาจจะอ่อนไหวกับฮอร์โมนมากกว่า เพราะการอดที่นานเกินไปอาจส่งผลต่อฮอร์โมนเพศหญิงได้ แต่สำหรับการทำ IF ในรูปแบบที่อดนานขึ้น หรืออดสลับวัน เช่น การกินแค่วันละมื้อ OMAD หรือการอดสลับวัน alternate day fasting นั้น อาจทำให้ได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน ทั้งในด้านคุณภาพและปริมาณได้ง่ายมากๆครับ เพราะการบีบช่วงเวลากินให้แคบลงมากๆ หรือจำกัดวันที่กินทำให้คุณกินอาหารได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในมื้อเดียวหรือในวันนั้น ซึ่งจะส่งผลให้ขาดทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดี และไขมันดี วิตามิน แร่ธาตุ และไฟโตนิวเทรียนส์ที่เป็นสิ่งจำเป็นต่อระบบเผาผลาญและการทำงานของร่างกายครับ ดังนั้น IF เป็นเครื่องมือที่ดีถ้าใช้เป็น และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองเป็นสำคัญครับ แล้วเราจะฟังเสียงร่างกายตัวเองได้ยังไง สังเกตระดับพลังงาน คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีแรงทำกิจกรรมต่างๆ หรืออ่อนเพลียผิดปกติ รู้สึกหมดแรงตลอดเวลา สังเกตอารมณ์ คุณรู้สึกสดชื่น มีสมาธิ หรือหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน หรือรู้สึกซึมเศร้าผิดปกติ สังเกตคุณภาพการนอน คุณนอนหลับง่าย หลับลึก ตื่นมาสดชื่น หรือหลับยาก ตื่นกลางดึกบ่อยๆ นอนไม่เต็มอิ่ม สังเกตความหิว คุณแยกออกไหมครับว่า นี่คือความหิวจริงที่ท้องร้อง หรือแค่ความอยากอาหารที่เกิดจากความเบื่อ ความเครียด หรือความเคยชิน สังเกตสุขภาพโดยรวม มีอาการผิดปกติอื่น ๆ เช่น ผมร่วง ผิวแห้ง ประจำเดือนผิดปกติในผู้หญิง ท้องผูก หรือภูมิคุ้มกันลดลง เจ็บป่วยง่ายไหม ถ้าหากคุณรู้สึกไม่ดี อ่อนเพลีย หงุดหงิด หรือมีอาการผิดปกติเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นคือสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกคุณว่า บางที IF แบบที่คุณทำอยู่ อาจจะไม่เหมาะกับคุณในตอนนี้ หรือคุณอาจจะกำลังขาดสารอาหารบางอย่าง หรือร่างกายกำลังเครียดอยู่ครับ อย่าฝืน เทคนิคและทิปส์เพิ่มเติมในการทำ IF ให้ได้ผลและยั่งยืน เริ่มต้นช้าๆ ค่อยๆ ปรับ ไม่ต้องหักโหม เช่น ลองเริ่มจาก 12 ต่อ 12 ก่อน แล้วค่อยขยับเป็น 16 ต่อ 8 เมื่อร่างกายปรับตัว ดื่มน้ำเปล่าให้เยอะมากๆ กาแฟดำ ชาไม่ใส่น้ำตาลในช่วงอด สิ่งเหล่านี้ไม่มีแคลอรี่ ช่วยลดความหิว ทำให้คุณสบายตัวขึ้น และยังช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ ซึ่งสำคัญต่อการทำงานของระบบต่างๆ ครับ เน้นไฟเบอร์ในมื้ออาหาร การกินผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสีที่มีไฟเบอร์สูง จะช่วยให้คุณอิ่มนานขึ้น ไม่หิวบ่อยในช่วง eating window ทำให้การคุมแคลอรี่ในภาพรวมง่ายขึ้นด้วยครับ จัดตารางเวลาการกินให้สอดคล้องกับกิจวัตรประจำวัน เลือกช่วงเวลา eating window ที่คุณสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ และไม่ฝืนตัวเอง เช่น ถ้าคุณเป็นคนตื่นเช้า กินมื้อแรกเร็ว ก็อาจจะจบมื้อสุดท้ายเร็วหน่อย หรือถ้าคุณเป็นคนทำงานดึก มื้อแรกอาจจะเลื่อนออกไปหน่อย เพื่อให้ทำได้ต่อเนื่องและไม่เครียด หัวใจหลักคือ คุณภาพและปริมาณอาหารในช่วง eating window คุณต้องเลือกอาหารที่ครบและพอ คือมีโปรตีนที่เพียงพอ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดี และไขมันดีที่จำเป็น และปริมาณแคลอรี่รวมต่อวันยังต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการลดน้ำหนัก คือยังคงติดลบ เพื่อให้ร่างกายดึงไขมันสะสมมาใช้ และเมื่อคุณทำ IF ได้อย่างถูกวิธี และเหมาะสมกับตัวเอง คุณจะได้รับประโยชน์อื่น ๆ ของ IF ที่นอกเหนือจากการลดน้ำหนัก เหมือนเป็นโบนัสด้วยนะครับ Autophagy กระบวนการกินเซลล์เก่า นี่คือกระบวนการที่ร่างกายของเราทำความสะอาดตัวเองครับ คือการที่เซลล์ของเรากำจัดส่วนที่เสื่อมสภาพหรือเสียหายออกไป เพื่อสร้างเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงขึ้น เปรียบเหมือนการรีไซเคิลของเสียในเซลล์ ซึ่งเชื่อว่าอาจเกี่ยวข้องกับการชะลอวัย และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพในระยะยาวครับ Brain Health สุขภาพสมอง การทำ IF อาจช่วยเพิ่มสาร BDNF ซึ่งมีส่วนช่วยในการปกป้องเซลล์สมอง และส่งเสริมการทำงานของสมองให้ดีขึ้นทำให้คุณรู้สึกสมองปลอดโปร่ง มีสมาธิ และคิดอะไรได้ไวขึ้น Gut Health สุขภาพลำไส้ การให้ลำไส้ได้พักจากการย่อยอาหารตลอดเวลา อาจช่วยให้ระบบนิเวศในลำไส้สมดุลขึ้น ซึ่งส่งผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกัน การดูดซึมสารอาหาร และสุขภาพโดยรวม Inflammation Reduction ลดการอักเสบ การอดอาหารอาจช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังหลายชนิด รวมถึงอาการเจ็บปวดต่างๆ Longevity อายุที่ยืนยาว แม้จะยังเป็นงานวิจัยในสัตว์ทดลองเป็นส่วนใหญ่ แต่ผลลัพธ์ก็ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ ที่การทำ IF อาจช่วยยืดอายุขัยได้ครับ Time saving and convenience ประหยัดเวลาและสะดวก นี่คือประโยชน์ในชีวิตประจำวันที่ชัดเจนสุดครับ คุณจะใช้เวลาน้อยลงในการเตรียมอาหาร การกิน และการทำความสะอาด เพราะมื้ออาหารของคุณลดลงทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย สรุปง่ายๆนะครับ IF เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการจำกัดช่วงเวลาการกิน ซึ่งมักจะช่วยให้เราควบคุมแคลอรี่รวมต่อวันได้ง่ายขึ้น แต่ตัวมันเองไม่ใช่สูตรลดน้ำหนักที่จะทำให้คุณผอมได้ ถ้าคุณกินเกินในช่วงเวลาที่กิน หรือเลือกอาหารที่ไม่มีคุณภาพ หากคุณใช้ IF เป็นเครื่องมือ ควบคู่ไปกับการเลือกกินอาหารที่มีคุณภาพ ได้สารอาหารครบถ้วน การออกกำลังกายที่เหมาะสม และการดูแลสุขภาพองค์รวม ทั้งการจัดการความเครียดและการนอนหลับ คุณจะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืน และมีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม ตามแนวคิด กินดีชีวิตเปลี่ยนของเราครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว หวังว่าท่านผู้ฟังจะเข้าใจเรื่อง IF ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ และพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ ขอบคุณครับ ถ้าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ อยากดูแลหุ่น และร่างกายให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก อย่าลืมกด subscribe ติดตาม ช่องหมอเฟิสท์บอกต่อกินดีชีวิตเปลี่ยนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำครับ และสำหรับใครที่อยากปรึกษาเรื่องการกินเฉพาะบุคคล หรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหมอเฟิร์สได้ง่าย ๆ ที่บ้านเขียวที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือสแกนบน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ